ตะลึงทั้งงาน ชุดขึ้นคอนเสิร์ตจ๊ะนงผณีคนโสดสบายแบบนี้นี่เอง เพิ่งกลับมาโสดหมาดหมาดสำหรับจ๊ะนงผณีมหาดไทย หลังประกาศเลิก แจ็คธนพล พร้อมเผยสาเหตุเป็นปัญหาที่พยายามปรับกันมาตลอด 7 ปีไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่สาม ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายสาวจ๊ะก็เดินหน้าทำงานต่อไป ทัวร์คอนเสิร์ตปังปังกับชุดสวยๆ ล่าสุดเธอมาในลุคสุดเซ็กซี่เป็นชุดที่มีเพียง detail ผ้าสีขาวรูปมือปิดหน้าอกกับกางเกงเอวต่ำ พร้อมระบุข้อความบอกว่า อ๋อคนโสดมันสบายแบบนี้นี่เอง ชุดนี้เซ็กซี่จนคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาหนักมากเลยทีเดียว จะแซ่บซีดขนาดไหนไปชมกันจ้า